สวัสดีค่ะทุกคนเรามาพบกับเต่าน้อยสองตัวของเรานะคะ นี่คือเมล็ดทุเรียนหมอนทอง ภาคต่อใน Ep สิบเก้า ค่ะ เนี่ยค่ะ Sayrung เอาเต่าน้อยของเราไปล้างทำความสะอาดเอากากกาแฟที่ติดอยู่เนาะออกเพื่อที่จะได้ให้ทุกคนเห็นชัดๆนะคะว่าเต่าน้อยของเราเนี่ยมีพัฒนาการยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะนี่เต่าน้อยตัวที่หนึ่ง อู้หักหักหัก <laughs> เต่าน้อยตัวที่หนึ่งของเรานะคะ ตอนนี้คือตอรากของเขานะคะ ตอรากของเขานะคะ น่าจะประมาณสองเซนเนาะ นี่ตอเต่าหลังตุงของเราดูสิ ทุกคนดูดีๆเขาเหมือนเต่ามากเลยอะ เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวปุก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  <laughs> อันนี้ก็คือ เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหม อันนี้คือลักษณะของเขาเนี่ยมันไม่ได้สัดส่วนเนาะ เห็นปะ คอเต่าของเขาเนี่ยออกมาแล้วนะ เห็นไหม คอเต่ามันแยกส่วนกันกับเนื้อเม็ดแล้วนะ อันนี้คือตอรากค่ะ อันนี้อยู่ประมาณสักเซนครึ่งอ่ะ โอเคไหม ตอนนี้ Sayrung ก็เติมกาแฟให้เขาเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหม กาแฟเนี่ยเกือบเต็มแก้วแล้ว Sayrung เติมกาแฟให้เขาแล้ว เดี๋ยวเราจะมานะคะ เราจะนำเมล็ดทุเรียนของเราปักลงไปในกากาแฟนะคะ เรียบร้อยเลยค่ะ เอาเสียบค่ะ เสียบ เสียบให้มิดเลยนะคะ Sayrung จะเสียบให้มิดเลยค่ะ โอเค คือ Sayrung อ่ะจะเสียบให้ตอรากของเขาที่เราเห็นเมื่อสักครู่หนึ่งเซนนะคะ หนึ่งจุดห้า เซนเมื่อกี้ เสียบให้มิดเลยเนี่ยค่ะ เสียบให้มิดเลย ให้โผล่เฉพาะเม็ดนะคะ โอเค อันนี้คือน้องเต่าของเรา น้องเต่า Sayrung จะเสียบตอรากลงไปอย่างนี้ เป็นน้องเต่าบิน น้องเต่าจะมุดหัวลงไปแล้ว เบื้องต้นเราจะเสียบตรงกลางไม่ได้นะ เพราะว่าไอตัว ไอตัว ตัวเนื้อเขาอะค่ะ ตัวเนื้อเนี่ยมันจะชนแก้ว Sayrung จะขยับออกจากตรงกลางนิดนึง ขยับมุมนิดนึงค่ะ อ่ะ เสียบลงไปแล้วนะ เห็นไหม โอเค เสียบลงไปเบาๆค่ะ แต่เสียบลงไปให้ลึกหน่อย อ่า ให้เขาได้รับความชื้นนะคะ โอเค เสียบเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูภาพด้านข้างนี่ค่ะ Sayrung เสียบน้องเต่าบินลงไปแล้ว อันนี้ก็เสียบแล้วค่ะ เรียบร้อย อันนี้ก็คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เติมกากกาแฟลงไปให้น้องเต่าบิน แล้วหลังจากนี้เราจะไม่รบกวนการงอกของเขาแล้ว เพราะว่าได้ปริมาณกากกาแฟที่เหมาะสมแล้วนะคะ ซึ่งอีกแปดแก้ว อีก อีกหกแก้วที่เหลือนะ Sayrung ก็จะทยอยเติมกากกาแฟให้เขาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูทุกวันศุกร์นะคะ เพราะว่าทุกวันศุกร์เนี่ย Sayrung จะได้กากกาแฟจากที่ทำงานมานะคะ เบื้องต้น เราได้กากกาแฟเต็มแก้วแล้วสองแก้วโอเค เดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี ถัดไปนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ให้ Sayrung ด้วยนะคะถ้าอยากเห็นว่างานวิจัยในการเพาะเมล็ดทุเรียนหมอนทองในแบบวิธีการที่ Sayrung พาทำเนี่ยมีพัฒนาการยังไงถ้าคุณไม่ได้ลงมือทำเองนะก็มาดูที่ช่อง YouTube ของ Sayrung แต่ Sayrung ขอแนะนำว่าคุณดูแล้วลองไปลงมือทำเองแล้วคุณจะ Amazing คุณจะเกิดความประหลาดใจกับตัวคุณเองว่าเฮ้ยเราสามารถทำให้เมล็ดทุเรียนมันงอกได้ไวขนาดนี้เลยเหรอนะคะคุณไปตามดูตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนถึง อี พี สิบเก้า ของ Sayrung ได้เลยนะคะถ้าคุณไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถาม Sayrung มาในช่อง มาใน อี พี ต่างๆได้เลยนะคะเดี๋ยว Sayrung มันจะมีข้อความ message มาบอก Sayrung อยู่แล้วเดี๋ยว Sayrung ตอบคำถามให้ทุกคำถามเลยค่ะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ